เอาแขนลง เอามือลง เก็บจักแร้
เรื่องมากอะไรนักหนา เหตุการณ์อย่างเงี้ยจะไม่เกิดขึ้นกับหญิงแย้แน่นอนค่ะ เพราะว่าหญิงแย้ใช้เจลรักษาแผลเป็น Dermatix เรื่องนี้นะคะ คนที่ทำศัลยกรรมหรือมีแผลผ่าตัดในร่างกายเนี่ยต้องฟังให้ดีค่ะ เพราะว่าหญิงแย้นะคะ มีประสบการณ์ในการทำศัลยกรรมเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งแย้เองก็จะเป็นคนที่เสริมหน้าอกตั้งแต่อ้อนแต่ออดตั้งแต่ประมาณ เก้า ปีที่แล้วนะคะ เป็นการทำหน้าอกรอบแรกค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ คุณหมอที่ทำหน้าอกให้แย้เนี่ยเขาก็ให้ยา Dermatix มาใช้นั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ แย้ก็ใช้ Dermatix มาเรื่อยๆนะคะ เวลามีแผลเป็นหรือว่าเวลามีแผลในร่างกายอะไรอย่างเงี้ย แย้ก็จะใช้ยี่ห้อนี้มาตลอดให้ความไว้วางใจ จนกระทั่งรอบนี้ค่ะ แย้ก็ยังคงใช้เจลรักษาแผลเป็นของ Dermatix เหมือนเดิม แต่รอบนี้นะคะเขาเป็น Dermatix Ultra ค่ะ พิเศษกว่าเดิมแน่นอน เขาพิเศษมากค่ะ คือเขาเป็นซิลิโคนเจลแบรนด์แรกในตลาด แล้วแย้ก็ยืนยันเลยนะคะว่าบรรดาหมอศัลยกรรมเนี่ยเขาจ่ายให้กับบรรดาหนุ่มสาวที่ทำศัลยกรรมจริงๆค่ะ โดยส่วนตัวแย้ค่ะ คือเวลาแย้ใช้เนี่ยแย้ก็จะรู้สึกเลยค่ะว่าแผลเป็นของแย้ที่เกิดจากการผ่าตัดเนี่ยมันจะนุ่มลง แล้วมันก็สีก็จะจางลงเร็วมาก ไม่เป็นคีลอยด์ไม่เป็นแบบตุ่มนูนหรืออะไรอย่างเงี้ย work มากจริงๆเพราะว่าใช้เองแล้วเห็นผลและแนะนำทุกคนที่เข้ามาปรึกษา จริงๆ สาบานเลย เพราะว่าเขามีเทคโนโลยี ซี พี เอ็กซ์ และวิตามินซีเอสเตอร์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ของเขาเลย และที่สำคัญนะคะ Dermatix Ultra เนี่ยเขานำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกา และที่ love มากนะคะก็คือเขาไม่เหนียวเหนอะหนะแห้งเร็ว ใครที่มีแผลเป็นที่หน้าก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าเนื้อเขาเนี่ยบางเบาแถมไม่มีกลิ่นอีกต่างหาก แล้วก็ทาง่ายมากเลยค่ะ ก็คือบีบเจลประมาณ หนึ่งเมล็ดถั่วเขียว แล้วก็ทาบางๆ บนแผลวันละ สอง ครั้ง ไม่ต้องนวด แผลก็จะจางลง แล้วก็ไม่นูนไม่แข็งไม่น่าเกลียดค่ะ บอกเลยค่ะว่าคุ้มมากๆ เห็นหลอดเล็ก เจ็ด กรัมแบบนี้ใช้ได้นานถึง สอง เดือนเลยนะโย พูดถึงเรื่องคุณภาพและความคุ้มค่าเนี่ยนะ ใครมีแผลในร่างกายเนี่ยควรมีไว้ในครอบครองเลยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่แผลศัลยกรรมทำหน้าอกเท่านั้นค่ะ แผลที่หน้าก็ใช้ได้ แผลขีดข่วนก็ใช้ได้ หรือจะเป็นแผลไฟไหม้ แผลไฟจากเครื่องม้วนผมที่สาวๆซุ่มซ่ามกันเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ รสขนาดนี้ต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านขายยาหรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป อย่าลืมนะคะ เป็นแผลเมื่อไหร่ต้องเตรียม Dermatix Ultra ไว้เลย